มีความตกใจของใคร อาจจะมาแจ้งเพิ่มได้ คือการแจ้งการเราเริ่มเปิดรับแจ้งความแต่เมื่อวานแล้ว นะครับมันก็มีคนมาแจ้งเรื่อยๆเรื่องเรื่องความเสียหายมันมันแจ้งได้เรื่อยๆถ้าตรวจพบก็แจ้ง
เดี๋ยวขออนุญาต test เสียงก่อน
ในส่วน ส่วนโรงงานเราก็คงต้องต้องสอบสวนเพิ่มเติมคือปัญหาหลักตอนนี้คือ
ฮัลโหล test test ได้ยินเสียงไหมคะ
กองพิสูจน์หลักฐานยังเข้าที่จุดไม่ได้ มันยังมีความร้อนอยู่ มัน ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าไปตรวจนั้นได้ความร้อนมันมี
เดี๋ยวหนูขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมคะเดี๋ยวรวม
ขอสัมภาษณ์
เนี่ยค่ะเบื้องต้น
เร่งนิดนึงเดี๋ยวจะต้องไปพิสูจน์
เนี่ยค่ะนิดเดียวค่ะแต่แต่หันหน้าทางด้านนี้นะคะหันหน้าทางด้าน
พี่ชู
ด้านหลังก็ได้เป็น
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล test test
ทำไหมครับ ค่ะเบื้องต้นนะคะในเรื่องของการดำเนินคดีในส่วนของทางตำรวจเองนะตอนนี้ค่ะมีการเรียกใครมาสอบสวนหรือว่ายังไงบ้างคะ
ก็เบื้องต้นนี่เราเราก็ทำการสอบสวนเท่าที่ปรากฏตอนนี้ก็จะมีคนเจ็บนะครับคนเจ็บที่ ได้รับบาดเจ็บในขณะเกิดเหตุซึ่งปฏิบัติงานอยู่ก็จะมีพนักงานนะครับแล้วก็มีผู้จัดการโรงงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับเราก็ทำการสอบสวนรวมทั้ง พี่น้องประชาชนที่มีบ้านอยู่ในละแวกใกล้เคียงเราก็เราสอบปากคำไปได้หนึ่งร้อยหกสิบปากเมื่อวานนะครับก็ อยู่ในระหว่างรวบรวมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพยานแวดล้อมประกอบนะครับหลักที่สำคัญก็คงจะต้องเป็นการตรวจของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับซึ่งจะมาตรวจที่จะต้องมาวินิจฉัยอีกครั้งว่าว่าสาเหตุที่เกิดการระเบิดเกิดจากอะไร
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นความประมาทของทางโรงงานเขาไหมคะ
ในในเบื้องต้นเราคงจะยังยังไป ตัดสินไม่ได้ว่าประมาท ว่าใครประมาทโรงงานประมาทหรือพนักงานประมาทตอนนี้เราเรายังเรายังตัดสินไม่ได้เพราะว่า ตราบใดที่เรายังไม่รู้สาเหตุนะครับว่าว่าเกิดประกายไฟตามที่พยานให้การเกิดจากอะไรเราก็คงยังยังไม่ ยังไม่ไป ตัดสินใจว่าใครประมาทใครอะไรนะครับก็คงต้องใช้เวลาสอบสวนสักพักหนึ่ง
ค่ะแล้ว แล้วเบื้องต้นทางเจ้าที่ตำรวจได้มีการพูดคุยกับเจ้าของโรงงานหรือมีการประสานบ้างหรือยังคะ
ก็ก็มีการประสานไปไปบ้างแล้วแต่ว่าก็ เอ่ออยู่ในระหว่างติดตามตัวเพราะว่าเพราะว่าโรงงานมีหุ้นส่วนหลายคนค่อนข้างหลายคนแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็น
อืม
ชาวต่างชาตินะครับบางคนก็ ช่วงนี้ก็ไปติดโควิดอยู่ที่ต่างประเทศก็ไม่ได้อยู่เมืองไทย
อ๋อ ค่ะคือทั้งหมดต้องมาให้ปากคำหมดเลยใช่ไหมคะ
เอ่อ ในส่วนมันจะมีสองส่วนส่วนส่วนคนที่ควบคุมกำกับดูแลก็จะเป็นส่วนของผู้จัดการอันนี้ต้องต้องสอบอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนส่วนบริหารก็คือส่วนของหุ้นส่วนนะครับซึ่งไม่ได้ลงมาในการดูแลการผลิตเป็นเพียงแค่หุ้นส่วนเราก็
ค่ะ อ๋อ
คงจะต้องต้องสอบนะครับคงจะต้องคงจะต้องสอบหรืออาจจะมอบอำนาจให้คนที่ ที่ เข้าใจแล้วก็รู้เรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการทั้งหมดมามาให้การประกอบครับ
เบื้องต้นที่ประสานไปนี่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีไหมคะ
ก็ได้รับความร่วมมืออย่างอย่างอย่างดีนะครับเพราะว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ย
อืม
เอ่อเมื่อวานท่านผู้ว่าท่านท่านก็ได้ตรวจสอบแล้วแต่ ก่อตั้งมาสามสิบปีแล้วแล้วก็มีการการขออนุญาตถูกต้องนะครับโรงงานนี้มีการขออนุญาตถูกต้อง ก็ ไม่ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ให้ความร่วมมือนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีการประกันภัยไว้พอสมควร นะครับมีการประกันภัยไว้พอสมควรเพราะฉะนั้นก็พี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องวิตกนะครับมี
อ๋อ
ยังไงทางเจ้าที่ตำรวจเราจะต้องหาคนรับผิดชอบในเรื่องนี้ให้ได้อยู่แล้วครับ
ค่ะแล้ว ประเด็นนี้มันมีความเป็นไปได้ไหมคะในเรื่องของการแบบเรื่องเงินประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะจากกระแสข่าวมีชาวบ้านพูดบางส่วน
ก็อันนี้อันนี้เป็นการเป็นการพูดไปนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราเราเราก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งว่า ว่าความเสียหายมันมันมากน้อยแค่ไหนเพราะตอนนี้เราก็ยังยังยังประเมินไม่ได้ว่าความเสียหายของโรงงานมีมากน้อยแค่ไหน
อืม
ส่วนที่สงสัยว่าประกันจะสามารถเอาเงินประกันนี้ก็คง คงณ ขณะนี้ก็ยังไม่มีเหตุยังไม่มีเหตุที่เราจะต้องไปสงสัยถึงขนาดนั้นเพราะว่าโรงงาน
อืม อ๋อ
ยังมีการดำเนินกิจการอยู่นะครับในตอนเกิดเหตุมีการทำอยู่ก็แสดงว่ายังมี
อืม
มีสินค้าที่ขายมีอะไรอยู่ไม่ใช่โรงงานแบบที่ปิดแล้ว
เหรอ อืม
ที่แบบรอรอวันปิดหรืออะไรอย่างนี้ครับยังมีการดำเนินการอยู่ก็เลยก็เลยยังไม่มีมูลเหตุอะไรที่จะน่าสงสัยในในจุดนี้นะครับ
ค่ะการประเมินของทางตำรวจเบื้องต้นเนี่ยค่ะคาดว่าจะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาตรวจพิสูจน์เนี่ยได้หรือยังคะตอนนี้
คือเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อทีมดับเพลิงนะครับซึ่งเป็นของ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยนะครับท่านจะยืนยันว่าโอเคไม่มีอันตรายแล้วปลอดภัย
อืม
ค่ะ
ไฟดับอุณหภูมิอยู่ในภาวะปกตินะครับเราถึงจะเข้าไปก็คิดว่า เอ่อ ก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับเมื่อกี้เดินเข้าไปก็ยังอุณหภูมิก็ยังยังสูงอยู่เพราะเพราะสารที่อยู่ในในถังเนี่ย
อ๋อ
เอ่อมีจุดเดือดที่ประมาณสามสิบกว่าองศาเองนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสโอกาสที่มี
ค่ะ
จะปะทุขึ้นเรื่อยๆ
ครับถ้าโดนความร้อนก็สามารถเกิดเปลวเกิดไฟได้ด้วยตัวด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปไม่ต้องมีการจุดระเบิด
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จะมีขอดูชื่อ
ค่ะต้องสามมาสายค่ะ สามมาสายค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็อยู่